Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาทำ random นะในหัวข้อ เพราะอะไรเขาถึงไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณสักที นะคะ เราลองมาเช็คกันดูเนาะ แล้วบทสรุปนะคะ แนวโน้มคุณจะมีโอกาสที่จะได้สถานะหรือได้ความชัดเจนจากคนคนนี้ไหม นะ เราลองมาดูกันนะคะ พลังงานก็คือเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะก็จะไม่ได้ดูพลังงานคุณกับเขานะคะ จะดูเลยเนาะว่า เพราะอะไรเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงแบบ ยังดูแบบกักกักคาราคาซังจะเอายังไงก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะ เป็นการสุ่มดวงนะคะ อาจจะตรงได้หรือไม่ตรงได้ไม่ต้องซีเรียสทั้งสิ้นนะคะ พลังงานไม่ตรงก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะ มาดูกัน Judgment เห็นไหมคะ เหมือนอยู่ในกระทะทองแดงเลย นะ 9 ถ้วยนะคะ 6 เหรียญ ไนท์อุดติดกันมานะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ แล้วก็คิงถือเหรียญนะ 8 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า Chariot นะคะ Wheel of Fortune นะ 2 ถ้วย ไม่ใช่ 2 ถ้วยสิ The Lovers นะคะ และใต้สำรับเป็น Temperance นะคะ พลังงานส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เลยนะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นการ random พลังงานคนคนนี้ เป็นพลังงานของคนที่ 1 มีความเจ้าชู้ นะคะ เป็นคนที่ยังมีความรักเผื่อเลือกอยู่เนาะ แล้วก็ชอบเข้าไปข้องเกี่ยวอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนกับ เป็นความรักที่มันดูเหมือนเนี่ยกระทะทองแดงอะนะคะ เป็นความรักเชิงซ้อนบ้าง หรือเป็นความรักที่คนคนนี้ยังคง ชอบหาความสุขไปได้เรื่อยๆ ความสุขฉาบฉวยอะไรประมาณนี้ได้ ยังคงเป็นคนที่ใจกว้าง เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ชอบใช้เงินซื้อใช้เงินเปย์ ซื้อความสุขให้กับตัวเอง มีความรักก็มักจะเป็นความรักที่เป็นเชิงซ้อนหรือเป็นรักทางเลือก นะคะ คนคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองอะกำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกำลังพยายามนะคะที่จะแก้ไขปรับปรุงนิสัยด้านมืดของเขาเนี่ย นะบางคนคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันด้วยอยู่ไกลกันด้วยนะคะด้วยเหตุหลายปัจจัยนะอย่างแรกก็บอกไปแล้วเนาะอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยเรื่องความเจ้าชู้เรื่องอะไรของเขาก็แล้วแต่เรื่องการเป็นคน เป็นเจ้าเขาเรียกนะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเป็นสาวเจ้าสำราญเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะเป็นคนที่ยังคงแบบบางคนก็ยังไปตั้งหน้าตั้งตา ในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะคะกำลังต้องการที่จะไปขมักเขม้นวุ่นวายอยู่กับเรื่องการหาเงินหาทองสร้างความสำเร็จ นะต้องบอกว่าเป็นบางคนบางพลังงานแล้วแต่นะคะว่า คู่ของใครจะเป็นพลังงานไหน นะคะ บางคนก็ไปเจอในเรื่องราวของปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรื่องเงิน นะคะเรื่องส่วนตัวมากมายก่ายกองไปหมด นะคะที่เขายังรู้สึกว่ามันยังมีความไม่พร้อม นะเขาต้องการที่จะแบบไปฝ่าฟันหรือต้องการที่จะไปใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ในชีวิตกับเขากับชีวิตตัวเองก่อนกับความสุขส่วนตัวเขาก่อนตรงนั้น นะคะบางคนก็ยังไม่มีความพร้อมเรื่องฐานะทางการเงินด้วย หรือแม้แต่เรื่องการเรื่องงานนะคะที่เขาต้องการความมั่นคงก่อนในชีวิต นะแต่คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขามั่นใจว่า โชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขาได้มีโอกาสที่จะมีความสุขหรือมีความรักซึ่งกันและกัน เขาเชื่อมั่นว่าใจคุณกับใจเขาอะยังมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่มันสื่อถึงกันได้ นะคะแล้วเขามั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาจะสามารถเป็นคนรักที่มีความสุข ร่วมกันมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน นะ คือพลังงานส่วนใหญ่เลยเนี่ยเป็นคนที่ มีความรักให้คุณน่ะแต่ด้วยความมีนิสัยส่วนตัวในบางเรื่องบางราวนะคะความชอบส่วนตัวหรือเหตุผลบางประการที่เขายังเป็นคนที่ชอบแบบแจกจ่ายชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันความรักแบ่งปันความสุขอะไรประมาณนี้ นะคะตรงนี้แหละเป็นคนที่บางครั้ง ระหว่างคำว่าเป็นคนใจกว้าง กับเป็นคนที่แบบเจ้าชู้เนี่ยมันก้ำกึ่งกัน ด้วยความที่เขาเป็นคนใจกว้างมากๆเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากคนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะช่วย มันเลยกลายเป็นว่าทำให้คนเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างมาก จนบางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ แต่พลังงานเขาข้อดีเขาก็มีเยอะ นะคะเป็นคนหาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง นะถึงแม้ว่าจะมีบ้างที่ทำอะไรที่แบบ ทำอะไรแบบผิดไปบ้างหรือชอบอะไรที่มันเป็นในเชิงของก้ำกึ่งกับเรื่องวิบากกรรมอะ การสร้างกรรมในเรื่องของเกี่ยวกับเชิงชู้สาวบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ นะคะมันเลยทำให้เขายังไม่สามารถให้สถานะใดๆกับคุณได้ในตอนนี้แต่แน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้ในใจเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาอาจจะเห็นคนอื่นสำคัญมากกว่าคุณหรือเห็นเงินสำคัญมากกว่าคุณ หรือไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความรักก็ตามแต่ในใจเขาก็ยังคงรักคุณนะ The Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของความรัก นะคะที่เขายังคงมีความรักมีความผูกพันให้กับคุณตลอดเวลา นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์นี้ นะคะ คนคนนี้เขาจะสามารถที่จะให้สถานะกับคุณได้ไหมในอนาคต ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะลงเอยกันได้หรือเปล่านะคะ มี relationship ที่ชัดเจน มีสถานะที่ชัดเจนไหม มาดูกันนะคะ เจ็ดดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ ไนท์ถือไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ หกเหรียญ เด็กถือดาบนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งดาบ เจ็ดไม้เท้า The Moon นะคะ ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune คือความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาด้วยเช่นกันนะ มันเป็นเหมือนกับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะดีก็ได้ มันจะดีขึ้นก็ได้ มันจะแย่ลงก็ได้ มันขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของคุณทั้งคู่ด้วย ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเป็นผู้กำหนดด้วยส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้แน่นอนคุณเห็นไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้ไหมคะ ลิงถูกปิดตาอยู่เห็นไหม เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมด นะคะ มันเป็นลักษณะของความรักที่มันจะพลิกร้ายกลายเป็นดี หรือพลิกดีกลายเป็นร้ายก็ได้เช่นกันในอนาคต แต่แน่นอนมันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนั้น นะคะ มี The Moon อยู่เนาะ คนคนนี้ก็ยังคงเป็นคนที่สามารถดูแลช่วยเหลือคุณได้ก็จริง เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของเงินทองให้คุณได้ก็จริง ให้ความสุขนอกกายอะค่ะ แต่ความสุขทางใจอาจจะเป็นความสุขทางใจที่ได้จากคนคนนี้ยากนิดนึงนะ แต่เรื่องเงินเนี่ยพร้อมเปย์ นะคะ คนคนนี้เหมือนกับว่า แล้วแต่โชคชะตา นะคะ แล้วแต่โชคชะตาจะนำพาให้เขากับคุณจะได้แบบชัดเจนไหม จะได้แบบสมหวังดีขึ้นหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่ายังถูกปิดหูปิดตานะคะ แล้วแต่ว่า บุญวาสนาของคุณทำมากันยังไงนะคะ เหมือนกับ บุญทำกรรมแต่งอะพูดง่ายๆนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยระหว่างคุณกับเขา นอกเหนือจากการที่คุณทั้งสองคนจะต้องพยายามทำความเข้าอกเข้าใจกันแล้ว หรือพยายามประคับประคองกันแล้ว นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของโชคชะตาในเรื่องของดวงด้วยเช่นกันว่า คุณมีพลังงานที่จะเป็นคู่ชีวิตกันไหม หรือมีพลังงานที่จะ เหมือนกับหลุดวิบากกรรมจากต่อกันและกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่า ใน part แรกเนี่ยไพ่ Judgment เป็นไพ่ของวิบากกรรม นะคะของคุณและเขาที่ต้องมาเจอในสถานการณ์เนี้ย แล้วแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วจะดีหรือจะไม่ดีขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของคุณกับเขาด้วยเช่นกัน ว่าหมดวาระกรรมกันแล้วหรือยังถ้าหมดวาระกรรมแล้ว หมดวิบากกรรมแล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆที่จะ ทำให้คุณและเขาได้เป็นความรักที่สมหวัง แต่ถ้ายังไม่หมดวิบากกรรมต่อกันก็อาจจะยังต้องอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้ นะคะ แต่แน่นอนว่าคนคนนี้ ถามว่าตัวเขาเองก็พยายามตัดสินใจ พยายามจะแก้ไข พยายามที่จะเคลียร์แต่ก็ยังทำไม่ได้ทั้งหมด นะคะ มันยังลบล้างกับ สิ่งที่เขากระทำหรือยังลบล้างกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งคุณและเขาเรื่องราววิบากกรรมในอดีตไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เวลานี้นะ คนคนนี้กับคุณเนี่ย ก็อาจจะต้องคบกันไปในลักษณะเนี้ยสักพักหนึ่งที่มันยังไม่ชัดเจน นะคะ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การปิดบัง การโกหก การทำอะไรลับหลัง มันก็อาจจะยังมีอยู่ หรือการพูดไม่หมด บอกไม่หมด การแอบพูดแอบคบแอบคุย ก็ยังคงเป็นอยู่ นะคะ ถึงแม้ว่าเห็นไพ่เจ็ดดาบสำรับนี้ไหมคะ เป็นไพ่ของการที่คนคนนี้พยายามเผาดาบเล่มหนึ่งนะคะ ที่อยู่บนกองไฟเนี่ย นะ ซึ่งมันยังมีอีกตั้ง6ดาบที่เขายังถือไว้ นั่นหมายความว่า คนคนนี้ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ ยังไม่สามารถแก้ไขในนิสัยด้านมืดบางประการได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากแก้นะ เขาอยากแก้ แต่มันเหมือนกับว่า มันมี Wheel of Fortune มาค่ะ ก็อย่างที่ก๊อฟบอกไปเนอะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของแต่ละคู่แต่ละคน แต่แน่นอนว่า คนคนนี้ก็ยังมีใจที่มั่นคงต่อคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่ให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ ก็ยังเป็นคนที่ดูแลช่วยเหลือกับคุณได้เช่นเดิม แต่ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันต้องรอเวลา นะคะ มันต้องรอเวลาเพราะไพ่ที่มันเป็นไพ่ของการสำเร็จสมหวังมันยังไม่ขึ้น นะคะ 2ถ้วย 10ถ้วย 4ไม้เท้าที่มันเป็นความมั่นคงจริงๆมันยังไม่ได้ขึ้น แต่มันขึ้นของการที่คนคนนี้เดี๋ยวเขาจะพยายาม take action จะพยายามจัดการแก้ไข ให้มันดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันเนาะ แป๊บนึงนะ อุ้ย โทษที โทษทีนะคะ เก้าอี้ชน ลืมหยิบไพ่ Oracle ไว้ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างนะ Passion นะคะ Let your friend help you นะคะ Worth waiting for นะ Heart to heart conversation เนี่ย คือคุณกับเขาเนี่ย จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ย ต่างคนต่างมี passion ต่อกันมากๆเลยนะคะ มีความรู้สึกที่มันมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่าง มี soul connection กันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่สามารถแบบสื่อสารกันได้อะคุณรักเขา เขาก็รักคุณ คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันอาจจะยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ในตอนนี้ แต่แน่นอนว่ามันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ รอ perfect timing คุณกับเขาจะได้มีโอกาสได้หันหน้ามาคุยกัน ได้มีการมาเปิดใจซึ่งกันและกันเนี่ย a year from now นะคะ อาจจะนับจากนี้ไปประมาณ 1 ปีนะคะ หรืออาจจะภายในปีนี้ก็ได้เนาะ อาจจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันดีขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับว่า จะพลิกร้ายกลายเป็นดีอย่างที่ก๊อฟบอกอะมันเป็นพลิกล็อก มันเป็นการพลิกล็อก มันเป็นการพลิกผันอะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ อ้าวกลับกลายเป็นไปได้เฉยเลย หรืออะไรที่หมายมั่นปั้นมือว่ามันจะต้องเป็นไปได้ แต่ก็กลับพลิกกลับตาลปัตรกลายเป็นไปไม่ได้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้น Wheel of Fortune ดีก็ได้ ร้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของคุณทั้งคู่ด้วย ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมที่ทำกันมาด้วยนะคะ บุญวาสนานะ เพราะฉะนั้นนะตามพลังงานหน้าไพ่ตอนนี้เวลานี้คืออาจจะต้องรอเวลานะคะ แต่การรอเวลาของคุณ คุณไม่ต้องจดจ่อรอแต่เขานะคะ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป เพราะรอ perfect timing เท่านั้นค่ะ ทุกอย่างมันถึงจะสำเร็จสมหวังได้ ถ้ายังไม่ใช่เวลาของมันยังไงมันก็ยังเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดินหน้าพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะ ให้ความสุขตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใช่ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่นะคะ ความสมหวังสำเร็จก็จะมาในเวลาที่ใช่เช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขสมหวังทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ